สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วน กินยังไงนะครับ ยามมื้อเช้าก่อนไปงานครับบรรยากาศฝนตกนะครับเมื่อคืนนะครับ บรรยากาศดีๆครับ ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับนะครับ ทางไปเฮ็ดงานครับ นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเนาะครับ บ้านโคกไพวันครับ โอ้บรรยากาศดีครับฝนตกเลยครับไข่มดแดงก็จะตรงดีเลยเนาะไข่มดแดงนะ ครับ แล้วครับบรรยากาศครับ โคกไพวันเนาะนะครับ ข้างหลังมันเป็นภูนะครับ ประมาณ5-6 โลเลยครับภูเขาครับแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นหมอกครับฝนตกนะครับ บรรยากาศดีๆครับ <laughs> ตอนเรียนงานครับ เพื่อเองไม่ได้ครับกบวันกับมาเลยครับ หาตรวจสอบเบื้อง หางมดแดงครับ ฝนตกใส่ฟ้าก็จะตรงดีแต่มดแดงนะครับ บรรยากาศดีๆครับ นะครับ อยู่หน้ากบวันนะครับนะครับ มีสาด้วยครับ บรรยากาศดีๆนะครับเบื้องนะครับ นี่ก็เป็นหมากครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ ครับ สาครับมีปลาขวัญด้วยครับแล้วก็วันเดียดจิบสอนปลาขวัญเบื้องนะครับอยู่สาน้ำกำลังแห้งครับ นะครับ ครับเบื้องห้างมดแดงกันครับ มันตกเขาจะตรงดีแต่ ครับบรรยากาศบ้านกบวันครับ ให้ตรงไหนตรงไหนตรงหน้าเขาด้วยครับ ครับ มาเลยครับกบวันกับมาได้แล้วครับ บ้านโคกวันเนาะครับ หัดบ่แรงเลยครับ ครับ บรรยากาศดีๆครับ ครับ มาโคกวันครับ มีหางมดแดงมี <laughs> วันเวรงานครับถ่ายบรรยากาศบางคนวันเมื่อฝนตกบรรยากาศดีครับ เห็นมาเที่ยวเล่นกับผู้คนกับมาได้นะครับ นะครับ ไว้ตัดแล้วหมดแล้วครับ ครับบรรยากาศอยู่บ้านโคกวันครับ แดงนี่ฝนตกใส่ไข่ตรงขนาดนะครับ มันหยุดวันอาทิตย์แล้วครับอาทิตย์นี้มาแย่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ